ท่านผู้ชมเห็นปืนบอมที่อยู่หน้าจอนะตอนนี้ไหมครับผม ก็วันนี้เราจะเล่นปืนกลติดบอมนะครับ ก็ ก็มีหลายกระบอกเลยนะครับไหนๆ จี เอ็ม เขาก็จัดสรรมาให้เราซื้อกันแล้วนะครับ ก็บอกก่อนนะว่าปืนบอมเนี่ยมันถูกลด damage ไปนะครับ มันไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนละ เมื่อก่อนยิงนัดเดียวก็ตายนะฮะยุคยุคปัจจุบันนัดเดียวไม่ตายนะ <laughs> แม่งเกาะยี่สิบเลือดร้อยสี่สิบห้าสิบแม่งนัดเดียวไม่ตาย <laughs> เนาะก็เผื่อใครอยากเล่นบอมของกินเกียนก็นี่ครับเขาลดราคาจัดให้แบบจัดเต็มเลยนะครับผมเนาะซึ่งวันนี้เราจะเล่น FAMAS นะครับผมเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ FAMAS เราจะเล่น FAMAS ติดบอมนะครับผมเนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราก็จะใส่เราจะเล่นพกบอมด้วยละพกบอม อ่าเล่นพกบอมด้วยได้เล่นระเบิดถังเบียร์ด้วยของเกียนครบมือวะ <laughs> นะของเกียนครบมืออันนี้ก็เป็น FAMAS ซีรีส์ไดโนเสาร์นะครับผมเนาะซีรีส์ไดโนเสาร์เนาะก็เป็น FAMAS ติดบอมซึ่งปกติก็ก็ก็มีนะ FAMAS ติดบอมก็ก็มีก็มีนะโอเคครับผมเนาะ ไม่มีอะไรมากก็น่าจะประมาณนี้แหละโอเคครับก็ฉายาก็นี่แหละประมาณนี้ผมไม่ได้เอาเป็นคุมสี่หรือลั่นก็ได้เอาเป็นลั่นก็ได้เอาเป็นลั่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 นเราเน้นแบบ เราเน้นแบบบุกยิงบุกยิงอ่ะเราเราเราลั่นก็ได้เราลั่นก็ได้ใส่ลั่นแม่ง <laughs> แต่ถ้ามันลั่นเร็วไปก็อาจจะใส่เป็นลั่นสองหรือไม่ก็ใส่เป็นลั่นสามก็ได้ใส่เล่นใส่ลั่นสามก็ได้อ่ะใส่ใส่เป็นลั่นสามแล้วกันนะใส่เป็นลั่นสามให้มันลั่นน้อยลงหน่อย โอเคครับผมเนาะก็ประมาณนี้ไป เราไปหาห้องเล่นกันดีกว่านะครับไม่พูดอะไรเยอะแยะนะช่วงเนี้ยคลิปผมมันก็จะเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะคือมันไม่ค่อยมีอะไรนะคลิปผมอะก็จะเป็นประมาณนี้ค่อนค่อนข้างเยอะหน่อยผมไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับแล้วก็เวลาคิดคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยมีด้วยเพราะว่าทำงานประจำด้วยเลี้ยงลูกด้วยต้องต้องรอลูกเข้าโรงเรียนอะถ้าลูกเข้าโรงเรียนก็จะมีเวลาคิดคอนเทนต์มากขึ้นกว่านี้ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะเออเนาะไม่งั้นเดี๋ยวช่องมันจะล้าง ครับไปหาห้องเล่นกันดีกว่าไป deathmatch เหมือนเดิมนะผมฮะก็ ชอบเล่น deathmatch อะวางระเบิดไม่ไม่ไม่ชอบเล่นอะ <laughs> มาเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ย FAMAS ไม่ใช่แม่งก็เล่นกันอยู่ด่านเนี่ยไม่รู้จะเล่นด่านอะไรแล้ว นะเออก็ถือว่าด่านด่านบ้านนี่ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับผมอะเพราะว่าผมก็เบื่อ หอสมุดกับ Burning Hall เหมือนกันเออเล่นด่านนี้ก็โอเคอ่ะนี่นี่นี่ด่าอ่าปืน FAMAS ติด bomb นะครับผมนี่มันได้มันได้นัดหนึ่งจริงๆผมมองว่าพกไอไอไม่ใช่พกบอมปืนบอมอ่ะมันมีนัดเดียวอ่ะมันควรที่จะยิงนัดเดียวตายเว้ยคือมันควรที่จะนัดเดียวตายเพราะว่ากระสุนมันมีแค่นัดเดียวเองเออมันมันไม่ใช่ว่ามันเติมได้เรื่อยๆใช่ป่ะอันนี้คือไป nerf อ่ะแบบเอาแล้วมันจะมี bomb ไว้ทำมะเขือแมวแล้วมันไป nerf ขนาดเนี้ย อ่าโอเคครับไปไปลุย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  จะได้ยิงบ้างจะได้ยิงใครบ้างไหม โอ้ตายหนึ่ง โดนแต่ไม่ตาย เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นบอมปกติอะตายแล้วนะ เออถ้าเป็นบอมปกติอะตายแล้ว อันนี้บอมมันไม่ปกติไง <laughs> อุ้ย ยับยุยี่เป็นกระดาษทิชชู่เลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยผมรู้สึกว่ามันนิ่งๆว่ะ หรือผมคิดไปเองวะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนิ่งนะ <laughs> คุณคิดไปเองว่ะเพื่อน <laughs> อันนี้ใส่ลั่นสามนะ เอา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  ไอ้ไอ้ข้างบนงงก็ยิงแม่งไม่ตายหรอกเพื่อน <laughs> อ่ะใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนนะกระสุนเรามันน้อยสี่สิบนัดเอง อุ้ยอุ้ยหน้าเด้งหน้าเด้ง โดนโดนโดน โอ้โห ระเบิดติดกำแพง เซ็งเลย อุ้ยไอ้ฉันไม่น่าโผล่ไปให้มันยิงกระบาลเล่นเลยว่ะ <laughs> โอ้ย เซ็งจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าเซ็งจัดเลย ไปข้างบน เออมีคนตายเพราะบอมเราบ้างละคนหนึ่ง นึกว่าบอมเราจะไม่มีใครละหุ้ย อยู่ไหนคนหนึ่งวะอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่คนหนึ่ง เออโดนมีดไป ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อนใส่กระสุน เติมเลือดก่อนเติมเลือดเติมเลือด เติมเลือดทีนึงรู้ทั้งหมู่บ้านนะเอฟเฟกต์พี่ก็เยอะเกินนะ โอ้ยเจ็บเรียบ โอ้ยกำลังมันเลยวะ บึ้ม <laughs> อุ้ยดีแล้วเขายิงผมไม่โดนสักนัดเลย <laughs> ดีมาก อุ้ยดีแล้วที่เขายิงผมไม่โดนถ้าผมถ้าเขายิงผมโดนนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย ผมคงไม่รอดอะ เฮ้ยผมรู้สึกว่าฟาร์มาสกระบอกเนี่ย มันยิงง่ายกว่าฟาร์มาสปกตินะหรือคุณคิดไปเองวะ โอ้ยหลบหลบหลบอุ้ยเหลือสี่ หลบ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  เกือบแตกอะครับ โอ้ยเชี่ยแตก โถ่ยิงไม่โดนสักนัดอ้าวมีคนบุกบนว่ะเฮ้ยเรียบร้อยเพื่อนเราจัดไปเอ้ยไม่ได้ว่ะเพื่อนเราเติมเลือดเหรอพี่เติมเลือดเหรอ เออเติมเลือดเหรอเติมเลือดเหรอมีพกบอมด้วย เราต้องยิงให้เขาเจ็บก่อนพกบอมอ่ะ โอ้โหไม่โดนว่ะ เออโดนสักทีดิ โอ้ยสามเว้ยยิงไม่โดนนะแล้วก็ยืนให้ผมยิงด้วยนะ <laughs> ไอ้ ชักมันคงมอบแบบแบบเออมึงยิงกูเลย ถ้ายิงโดนก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย เล่นพกบอมไอ้พกบอมปืนบอมไม่โดนใครวะ ต้องยิงให้เขาเจ็บอย่างน้อยสักครึ่งนึงอะครับแล้วจังหวะที่เขาจะเติมเลือดเราก็ค่อยเอาบอมยิงอัดเข้าไปนัดเดียวตายแน่นอน ถ้าเอาบอมยิงเขาตรงๆอะ ไม่ตายนะ อุ้ยอือได้สามสวนอะยับเลย เสร็จเลยวะแม่โดนสวนโดนสวน เอสสามแล้ว เรียบร้อย ผมรู้ว่าพี่เจ็บผมรู้ว่าพี่เจ็บนะมันพกบอมไอ้พก <laughs> กูก็ติดพกบอมว่ะปืนบอมมันก็ต้องยิงจังหวะนี้แหละจังหวะที่เขาแบบเลือดน้อยๆเหลือครึ่งนึงอะไรอย่างนี้เลือดไม่เยอะอะ อุ้ย เอ เอส เอ เอส เจอนี้สอยเลยเฮ้ยมีคนถือ lightsaber วิ่งมาว่ะ ไหน ไม่ชินเท่าไหร่เลยใส่ลั่นสาม โดนหัวนะทำไงนะ <laughs> อือ ปล่อยเขายิงก่อน เออปล่อยเขายิงก่อนปล่อยเขายิงก่อน ผมว่าเดี๋ยวเขา
Headshot. Chain headshot.
แต่ศูนย์ศูนย์ เอ้ย เอ้ย มันนี้มือขึ้นจังวะ
Chain killer.
อู้ไม่ตายไม่ตาย
Chain killer.
เอาเอาตายตาย โอ้ ไม่ได้โผล่ไปเขายิงเลย
Blue team win.
โอ้ยกำลังมันเลยจบไปแล้วเหรอ มันกำลังมันเลยว่ะเพื่อนอะไรวะกำลังมันเลย มาเรามาต่อที่ Free for All ดีกว่าก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ Free for All โอ้โหเหี้ย อะไรคิดว่ามีคนเดียวเหรอ คิดว่ามีคนเดียวเหรอ ฮะคิดว่ามีคนเดียวเหรอ เอาเลย เฮ้ยพกปอมแต่นี้มันต้องยิงให้เจ็บครึ่งนึงก่อน ยิงแม่งทิ้งหมดกระจกอะ Free for All มันต้องเล่นกันเยอะๆนะถึงจะสนุกอันนี้เล่นกันสองคนอะ อืม Deathmatch ก็ ก็เบื่อแล้วนะพูดถึงนะ อยากได้โหมดอื่นบ้างอะ ผมมันเป็นสาย deathmatch ไม่ใช่สายวางระเบิดนะ โอเค คนเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆเลย เข้ามาเรื่อยๆ เอ้าได้ยินเสียง อุ้ยลูกซองว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยออกเลย เออ รีสกอร์เหรอ แม่นางสีดา ไอ้ยีโดนหัวแตกแม่งออกเลย ไม่โจดโอ้โหอะไรวะ เฮ้ย เป้ากลมดีกว่าเพื่อนเป้ากลมเป้าควาย ไอ้เหี้ยแตกเพื่อน โอ้ย ฟาร์มาสผมว่ามันต้อง buff เรื่องของ เอ่อ อะไรนะ เรื่องของ damage เนาะ เออ มันต้อง buff เรื่องของ damage ขึ้นหน่อยนึง ฟาร์มาสอะสำหรับผมนะสำหรับผมนะ เออ หัวแตกไปดิ เออ เข้ามาเยอะๆ เข้ามาเยอะๆ เฮ้ย ถ้าไม่ตายเดี๋ยวเจอปืนบอม เติมเรื่องก่อน เติมเรื่องก่อน อุ้ย ไอ้เชี่ยแตกกู โถ่เอ้ย ใครว่าใช่คนที่ผมยิงหัวมันแตกเมื่อกี้วะที่มันออกอ่ะ ใส่กระสุนก่อน ใส่กระสุนก่อน ข้างหน้าเราเจอแน่ ว่าแล้วว่าต้องมา อ๋อ พกบอมกูก็มีเพื่อน เดี๋ยวบึ้มอ่ะ เดี๋ยวบึ้มอ่ะบอกเลย เออ ไปตายใกล้ไปรู้กันไป เอาไอ้เพื่อน โดนเก็บว่ะ โดนคนขี้เหงายิงว่ะ เติมเลือดก่อน เติมเลือดก่อน เจอคอมโบไปดิ เอาหัวแตกว่ะ โอ้ย ถ้ายิงพกบอมนี่ ผมว่า ได้แล้วนะช็อตเมื่อกี้ถ้าผมยิงพกบอมไปนะ บึ้มเลย แต่ก็ต้องวัดใจอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย อยู่ข้างหลังเลยเพื่อน อือหือ อือหือ คนขี้เหงาประจำเซิร์ฟ เออ <laughs> ตายไปซะแล้ว แสดงว่าเลือดน้อย กะว่าจะปืน ปืนบอมยิงแล้วก็เอาพกบอมตามเนี่ย สองนัดล่วง อืม เรียบร้อย <laughs> พกบอมยิงแม่ง <laughs> แม่งเอ้ยเอ้ยไม่ตายได้ปืนกลก็ตายได้พกบอมไปน้อง เราไม่เน้นคิวเยอะ เราเน้นสะใจเว้ย เน้นสะใจเว้ย อืมอ่ะแต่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  โอเคโอเคอยู่บนอยู่บน โอ้ย กะว่าจะมาหล่อยคนเมื่อกี้ ได้คนหนึ่งเฉยว่ะ อุ้ยไม่ใช่หลับเลยกู <laughs> เฮ้ยพี่ใจเย็นดิใจเย็นดิ อะไร โอ้ย แม่งเอ้ยควักไม่ทันถ้าควักทันนี่มึงเรียบร้อยแล้วเพื่อนสองนัดยังไงมึงต้องล่วงอ่ะ ไม่ทันหรอไม่ทัน โดนหัวเฉยว่ะ ระเบิดหัวกะโหลกมันแรงนะ damage เก้าสิบห้าหน่วยแต่ว่า ต้องให้โดน
Double kill.
ปืนกลไม่เล่นอะเล่นบอมอย่างเดียวอุ้ยอุ้ย อุ้ยลูกซองแหม ผมจะไปสู้พี่ได้ยังไงแม่สีดา
Helmet protection.
เออ พกบอมตามได้มีด อะไรเล่าหืมไม่เล่นหรอกปืนกลอ่ะเขาเล่นบอมเว้ย ของเกียร์พี่มันเยอะไอ้น้อง ใครวะ อ้าเลยด้านหนึ่งโถ่เอ้ย เซ็งเลยเซ็งเลยคือเลือดจะหมดอยู่แล้วเลยนัดหนึ่งอะ ไปทางไหนดี ทางไหนก็มีคน เรียบร้อย <laughs> เออดีมากที่มันกระตุกอะ โอ้ย โอ้ย ใส่กระสุนอยู่เพื่อใจเย็นดิ โอ้ยใจเย็นลูกพี่ผมก็ใส่กระสุนอยู่ อุ้ย โอ้โหแม่งยิงไปสปอร์ตเลยว่ะเพื่อน ปืนบอมเรามันมันงัดช้านะกว่ามันจะงัดอ่ะ เออดีมาก ยิงไม่ทันว่ะ เซ็งจัดประหลัดบอก ขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าเซ็งจัด อืมไปดิสองนัด ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วเพื่อนเอ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห เจอคนนี้ไม่ไม่เคยรอดอะ <laughs> เจอคนขี้เหงาประจำเซิร์ฟเนี่ยเหงาไหม อืมเป็นไงล่ะ กลน่ะเขาไม่เล่นกันหรอกเขาเล่นบอมมา <laughs> เกลียดจริงๆเลยผมเนี่ย <laughs> เอาบอมอัดหน้าไปก่อนที ใส่กระสุนกันใส่กระสุนกัน อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้า มาต่อไหน <laughs> พี่มาต่อไหนอะ เอ้ยเจอโจทย์เราแล้ว เอาไปดิ <laughs> พี่เกียนไหมน้อง โอ้ยมาข้างหลังโอ้โหข้างหลังสองเลยวะ โอ้โหแม่งโคตรเกรียนเลยวะ เล่นเน็ตแมทธรรมดายังไม่เกรียนเท่าเล่นอ่ะ พี โฟร์ อ นะเนี่ย อันนี้ พี โฟร์ อ เกรียนจริง อะไรพี่จะไปรอดได้ยังไงเล่า อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะเรียบร้อยเสร็จ เรียบร้อยเลย แห่เพื่อนเล่นค่ะ เอ้ยเออได้ว่ะ ไอ้เหี้ยยิงได้อยู่ว่ะ <laughs> คนอื่นไม่สนผมยิงพี่คนเดียว เออเรียบร้อย โดนล้า โถ่ โดนหลังโดนหลังก็ใหม่ใหม่เราต้องตั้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 งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ อะไรพี่หัวแตกไปเลย เออถ้าพี่ไม่ตายอะ ผมก็จะเอาพกบอมอัดพี่อยู่ดีอะ เออโหเหลือสิบสี่ว่ะ เติมแล้วกัน ถ้าเกิดหลังผมนี่โคตรซวยเลย กำลังจะควักพกบอมมายิงเลย กะแล้วว่าถ้ายิงไม่ไม่ตายนี่พกบอมปิดท้ายอ่ะ อ้าเรียบร้อย เออเหลือเอ้ยเราต้องครองที่หนึ่งก็ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยสามสามแปดแล้วสามแปดแล้ว อะไร อุ้ยไอ้เจ้าบัตร เองก็ให้จังหวะข้ายิงเองบ้างสิวะ อืม เรียบร้อยคนหนึ่ง เราเน้นระเบิดเราไม่เน้นยิงปืน ผมเน้นระเบิดครับ อะไร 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 อะไรรู้จักสกอร์ระเบิดว่า <laughs> เหี้ย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย
PB Point Blank ดินแดนแห่งความมันระเบิดควันระเบิดแฟทุกวินาทีที่มันลืมวัน P B Point Blank เสียงปืนกระหึ่มฟ้าอยู่ที่มือทีมเปิดนำพาทีมเราคว้าชัยมา P B Point Blank ยิงยิง Go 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 go.